วันนี้ที่ครูจะสอนเลยคือนาฏยศัพท์นั่นเองครับนาฏยศัพท์เด็กๆสงสัยไหมครับว่ามันแปลว่าอะไรมันมาจากไหนคำว่านาฏยศัพท์ครูจะอธิบายให้เดี๋ยวนี้เลยครับนาฏยศัพท์มาจากคำว่านาฏศิลป์กับคำว่าศัพท์นำมารวมกันนาฏศิลป์คือการออกท่าทางในการร่ายรำเลียนแบบธรรมชาติหรือการกรีดกรายมือให้เป็น ทางท่าทางด้านนาฏศิลป์เรียกว่า นาฏยะส่วนคำว่าศัพท์ก็คือคำศัพท์นั่นเองเมื่อมารวมกันนาฏยศัพท์จึงหมายความว่าศัพท์ทางด้านนาฏศิลป์ไทยที่เวลาใครพูดศัพท์ทางนาฏศิลป์ไทย มานี้ แค่คำเดียวเราทุกคนก็จะเข้าใจกันเลยนะครับเช่นคำว่าอะไรเด็กๆอยากรู้ไหมครับอยากรู้ขอเสียงปรบมือหน่อย คำแรกเลยนะครับ วงรู้จักวงไหมลูก วงก็คือการทำแบบนี้ ตั้งมือเป็นวงจึงเรียกว่าวงมันเหมือนอะไรครับเหมือนวงกลมนั่นเองดูซิเป็นวงกลมหรือเปล่านี่ ตั้งแบบนี้เหมือนวงกลมเขาจึงเรียกว่าวง วงก็มีอยู่3ระดับนั่นเองนะครับระดับแรกคือ วงบน วงกลาง วงล่าง เสร็จไปแล้วครับวงมีอยู่3ระดับนักเรียนจำไว้ให้ดีนะครับต่อไปคือ นี่ ทำอะไรเอ่ยทำอะไรเอ่ย จีบนั่นเองครับจีบก็มีอยู่หลายระดับเหมือนกันนะครับเรามานับกันดูสิครับว่ามีกี่ระดับ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบปรกหน้า จีบปรกข้างและ จีบส่งหลังนั่นเองครับ เรารู้แล้วนะครับว่าจีบเป็นอย่างไรมีกี่ลักษณะไหนลองทวนสิครับ จีบ หงาย จีบคว่ำ จีบปกหน้าจีบปกข้างและจีบส่งหลังมีทั้งหมดกี่ระดับครับ5ระดับนั่นเองเก่งมากๆเลยตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักนาฏยศัพท์เบื้องต้นกันไปแล้วนะครับไหนลองทวนให้ครูฟังหน่อยสิ ครูจะทำท่าและให้นักเรียนพูดโอเคไหมครับ ครูจะทำนักเรียนพูดพร้อมหรือยังครับ5 4 3 2 1เริ่ม เก่งมากๆเลยทุกคนและอีกหนึ่งอย่างที่ครูอยากจะฝากคุณค่าของนาฏศิลป์ไทย จะอยู่ได้เราต้องมีผู้สืบทอดและคุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนเป็นผู้สืบทอดนาฏศิลป์ไทยเพราะเป็นมรดกทางด้านวัฒนธรรมของเรา อยากให้ทุกคนช่วยกันร่วมมือเป็นนักรบทางด้านวัฒนธรรมนะครับมาร่วมมือกันนะครับเจอกันในบทเรียนต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย